วันนี้ว่างๆก็เลยมาเพิ่มเสาอากาศบลูทูธครับ พอดีผมซื้อแล้วก็ดองไว้นานแล้ว นี่ เสาบลูทูธพอดีเมื่อวานผมเอาไปทดสอบ แล้วก็มันเหมือน พอตั้งห่างๆไกลๆแล้วมันมีเสียงสะดุดครับ ผมก็เลย วันนี้ก็เลยกลับมาทำการ modify มันเลยนี่ ก็ มาทำการ modify โดยการคิดว่าจะเพิ่มเสาอากาศครับนี่จะเห็นได้ว่าตัวนี้เป็น MTB22 นะ เป็นแอมป์บลูทูธนี่ ไอตู้ที่ผมเอาไปทดสอบเล่นน่ะ ตู้ bandpass น่ะ ให้ดูกัน แล้วก็ถ้าสังเกตครับ ตรงนี้ จะมีเสาอากาศบลูทูธอยู่ นี่ จุดนี้ครับ มันจะเขียนว่า ANT เห็นไหม แต่ตอนแรกมันจะไม่มีอันนี้นะ มันจะมีเป็นแบบว่าพื้นที่อ่ะ เป็นพื้นที่มันทำไว้รอต่อเสาอากาศครับ คือสำหรับถ้าใครอยากจะเสียบเสาอากาศให้เราไปซื้ออุปกรณ์ที่เป็นเสาอากาศมาต่อครับ ผมก็ไปซื้อมาละ นี่มันจะมีเป็นแบบนี้เป็นแบบเสา หรือว่าถ้าอยากประหยัด ก็จะเป็นแบบว่าแผ่น PCB เปล่าๆอย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าพวกลำโพงพวก JBL พวก JBL อ่ะ Marshall อ่ะ มันจะมีเสาแยกด้วยกันทั้งหมดเลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเสาบลูทูธเช่นเดียวกัน นี่ อันนี้ไม่กี่บาทนะ แค่10 บาท อันนี้20 บาทเอง ถูกมากครับ เนี่ย คือแล้วแต่คุณเลย คุณอยากได้แบบไหน แบบนี้ก็ได้ แปะเข้าไปเลยแอบๆ หรือว่าจะอยากได้เป็นเสาอย่างนี้ก็จะรับได้ไกลกว่าเนาะ ผมก็เลือกเอาแบบที่จะเป็นเสามาครับ แต่ว่าคุณต้องซื้อตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ นี่ อันนี้จะเป็นหัว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลย อันนี้จะเป็นหัวที่มันเหมือนว่าเอาไว้บัดกรีต่อเนี่ย เห็นไหมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่หัวมัน ก็คือเราก็แกะออกมา แต่ว่าต้องใช้ความชำนาญหน่อยนะ เอาแหนบหนีบเข้ามา แล้วก็เอามาบัดกรีติด ผมก็บัดกรี ติดเนี่ยแหละ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ย ผมก็นั่งบัดกรีเสร็จแล้ว เนี่ย บัดกรีติดไปเลย ขามันจะมี3ขานะ 1 2 3 ส่วนขาฝั่งนี้มันลอยไว้ไม่ได้ใช้อะไร นี่ พอเสร็จแล้ว ผมก็ ทำการประกอบ ตัวนี้ ตอนนี้เหลืออีก3ต้น เดี๋ยวเอาค่อยเอาไว้ modify ครับ นั่งทำอยู่พักหนึ่ง พอดีเอา มาแกะแล้วก็เช็คแบตด้วย ก็พอทำเสร็จหัวมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เราก็เสียบไปเลย เดี๋ยวจะได้มาลองกันว่า มันไกลประมาณไหน นี่นะ กดเข้าไปเลยพอบัดกรีเสร็จก็นี่กดเข้าไปเลย นี่ มันจะบัดกรียากหน่อยนะ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็ไขไปเลยครับ ทีนี้เราค่อยหาว่าเราจะไปวางไว้ตรงไหนดีเดี๋ยวผมคงจะหาที่แอบวางไว้แถวๆเนี้ย คงจะ มัดไว้แถวนี้แหละ หรือว่าอาจจะรูไว้ข้างล่างก็ได้ผมมันจะสัญญาณเข้าตำรูช่องลมเนาะ เดี๋ยวอาจจะวางไว้ แถวนี้ หรือก็แล้วแต่ครับเพราะว่าคงไม่เอามายื่นมานอกตู้แน่นอนเพราะว่ามันดูเกะกะเกินไป ก็คงเดี๋ยวแอบไว้ในตู้เนี่ยแหละ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งอาจจะมัดไว้แถวๆนี้ก็ได้ เพราะว่าตู้ก่อนอันนี้ผมก็มัดไว้แถวนี้เดี๋ยวเรามาลองระยะทางกัน ว่ามันจะได้ไกลขนาดไหนนะ มาลองกันเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับโดย นี่ จะใช้มือถือเครื่องนี้นะเสาผมเอาแอบไว้ตรงนี้นะ เสานี่ผมเอา cable tie มัดไว้ก่อนเพราะว่าผมยังไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนก็เนี่ยเห็นไหมเอา <laughs> มัดกับสายสัญญาณไว้เลยเนี่ย cable tie มัดไว้ลอยๆอย่างนี้ครับเนี่ยแล้วก็ลากสายมา เนาะอาจจะไม่เห็นไม่ค่อยชัดนะครับไฟส่องให้ดูหน่อยนี่ เสาผมอยู่ตรงนี้นะนี่ สายก็ลากมาต่อจากจุดนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะไกลขนาดไหนนะ ก็เดี๋ยวใช้ทดสอบเพลงนี่ครับ เสียงพิณ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนี่ ไป ลองดูครับผมจะออกนอกบ้านบ้านรกหน่อยนะ นี่ พอดีรื้อของทำลำโพงเนี่ยออกนอกบ้านไปเลย ยังดังอยู่เนาะ นี่ ปิดประตูด้วย ปิดประตูไปเลย แล้วก็เดินออกมาครับ ยังดังอยู่นะ นี่สบายๆเลยครับ ออกนอกบ้านนี่แอบหลังเสาก็ยังไปได้นะรับได้สบายๆ เดี๋ยวหาว่าโกงลองหยุดให้ดูนี่ นี่เห็นไหม แม่ไกลมากเลยนะนี่ออกมานอกบ้านนะ นี่กลับไปดู พอละ นี่เป็นไง ก็ถือว่าโอเคนะครับรับได้ไกลอยู่ เนี่ย เราได้ไกลจริงๆผมโมไว้2ตู้แล้วให้ดูอีกตู้หนึ่งตู้นี้ผมก็ทำเหมือนกันเลย ตู้นี้เมื่อกี้เอาแบตมาเช็คอยู่พอดีแบตมันมีปัญหามันไม่มีปัญหาหรอกผมเอาแบตมาโมใหม่ นี่ตู้นี้ผมก็ทำเหมือนกันเอาเสามาเพิ่มไว้ นี่อันนี้ตู้นี้นะ ตู้นี้ก็โมเหมือนกันครับเอาเสามัดไว้ตรงนี้ นี่แล้วผมมาโมแบตใหม่ครับ พอดีมันแบตผม เพิ่ม balance ให้มันสายไฟเลยยุ่งเหยิงเลย ไม่ได้ทำคลิปไว้ ผมเอา balance แอบไว้ข้างหลังเนี่ย balance แอบไว้ข้างหลังเพราะว่าให้แบตมันเกลี่ยไฟจะได้ใช้ไฟคุ้มค่าครับ เนาะ ส่วนใครสนใจจะซื้อเสาพวกบลูทูธพวกนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคนะครับคลิปนี้มีแค่นี้ครับสวัสดี